โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยอยากครับอยู่ผมโก อีกแล้วนะครับผมอยู่ใน Minecraft Pixelmon อยู่กับ Demon Bird นะครับ
เลยครับผม
นะครับผมนะอยู่ใน part ที่เอ่อหกแล้วป่ะนะ อืมมันจะหกแล้วแหละ
หก
โอเคหก
yeah
นะครับผมก็สำหรับ part ที่แล้วเราก็ไปหาของไปหาอะไรก็นะตามนั้นนานาครับผมก็
ใช่จนได้เราได้พี
อืม
ซี มาละเราได้คอมพิวเตอร์มาเล่นละ
ใช่ เรียบร้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะค่รับนะกดกระดิ่งด้วยครับผมอยากให้คลิปแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งนะครับแนะนำว่ากดกระดิ่งถึงแจ้งเตือนแน่นอนครับแจ้งเตือนทุกอย่างเลยครับผมนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคงั้นสำหรับ
ใช
part นี้เนี่ยผมก็จะทำการเอ่อจับ
ท่านนี้ ตามคำเรียกร้อง
คอยคอยนานครับผมนะ
ขอทุยคอยคิง
เอาเหรอคอยคิงนะโอเคคอยคิงแม่คอยนานคอยนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจนะฮะอย่าให้นานเกินไปนะ
ไม่เกี่ยวเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาไม่ใช่เหรอโอ้ยคิดว่าเกี่ยว
เล็กๆห้าบาทสิบบาทก็เอา
แม่อุตส่าห์ อุตส่าห์มาเป็นบทเพลงเลยนะเนี่ย
ไปดูกัน
คอย
ไปดูเขาจะจับคอย
คอยใจ คอยใจอยู่ไหนล่ะ สวัสดีคอยใจด้วยนะโดดไป
แหมคอยใจเราคอยเธอเมื่อกี้เนี่ยแหมลงตัวเกมผิดเท่า
แน่ เฮ้ยบ้าไม่ลงตัวเกมผิดไม่มี นี่ แม่แม่
เผา
แม่ไม่ลงตัวเกมผิดเขาเรียกว่ากินข้าวแล้วลืมลงเออ
กินข้าวเพลินไงข้าวมันอร่อยเกิน
คือคือแบบเออบอกว่าอัปเดตแล้วนะโอเคปุ๊บหิวด้วยความหิวมากเออก็กินเสร็จแล้วอิ่มโอเคมีความสุขแล้วแล้วก็
เข้าเกมเลยจ้า
เขาเก็บปุ๊บอ้าวทำไมเข้าไม่ได้เฮ้ยอะไรผิดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรผิดปรากฏปุ๊บ อ้าว ไอ้หนุ่มลืมเปลี่ยน
มาเติมทุกอย่างเดิมๆหมด
อ๋อ
อ่า
คือทำใจเอ่อ
อัปเดตไหนมันมี infuser มาเอาไว้เติมวิตามิน
กำลังหาคอยคอยใจอยู่ฮัลโหล
ขอให้เข่ง
คอยจริง ต้องเอาต้องเอาอันนี้อะไรนะ
คอยเข่งอยู่นี่นี่ นี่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 เวลยี่สิบโค้ดไปยี่สิบยี่สิบ
อะไร ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงยังตรงยัง
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วไปนู่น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 นู่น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 
ไหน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  ตัวนี้เจอเวลอะไร
นี่อะไรวะไม่ใช่นู่นไปนู่นแล้วไหนแล้ววะเอาหาย
เอาเอาตัวนี้ก่อนนะ
โอ้ไปไกลเลย
ตัวนี้ก่อนโอ้ยทำไมแม่ง
อยู่นู่นอ่ะ
อ๋อแบบรู้สึกแบบโอ้
นี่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 
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไปไหนไหนไหน
นี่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 
ไหนไหนหาหาไม่เจอหาไม่เจอ
เร็ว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 
หาไม่เจออยู่ไหนอะ
มันว่ายน้ำเร็วโคตรเลย
ไม่ไม่ไม่กำลังตามหาอยู่อะ
โอ้ยขอยคิงจ๋า
เฮ้ยโดดเฮ้ยติดเฮ้ยไม่ใช่คอยคิงโอ้ติดตัวอื่นไอ้บ้า
<laughs> จบแล้วก็จบแล้วชีวิต
เฮ้ย อุ้ยไปไหนอุ้ยโอ้ไปไหนอะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปไปไป ไม่ถึงไม่ถึงโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง
อยู่ไหนน่ะ เจอแล้วใช่ไหม
เจอเจออยู่แต่แบบไม่รู้ตัวตัวไม่เท่าไหร่แต่โอ้ โอ้ไปโอ้ยากจัง
ไปเจอตัวเลยเนี่ย
เจอโอ้ยากว่ะอยากได้อยากได้ตัวตัวน้ำจริงเลยอ่ะเฮ้ยติด
เรียกว่าอะไรน่ะ
ติดแล้วยี่สิบยี่สิบติดติดยี่สิบ โอเคติดยี่สิบแล้ว
ติดไหมติดแล้วโอเค
ติดแล้วติดแล้ว ติดติดติดตัวยี่สิบได้ตัวยี่สิบโอเคมา เออสายฟ้าสายฟ้าเข้าสายฟ้าสายฟ้า
โอเค
โอ้ยตายเลย โอ้ยเช็ด
จีจี
เฮ้ย
เตะไปแล้วจ้า
บ้าน่ะ ยี่สิบเท่ากันบ้า เป็นไปไม่ได้ ยี่สิบเท่ากัน อุ้ยแต่เจอเต็มแล้วอุ้ยโหเวลแปดโอเคเวลยอมเวลก็ได้วะมา โอเคมา
รังแกไงชอบรังแกคนที่แบบ
อืม
เวลต่ำกว่าไง
โอเคจับบอลธรรมดาได้ไหมเนี่ยไหวปะวะบอลธรรมดาไหวไหมมาลุ้นกันธรรมดาไปเลยวู้ไหววะ
อ๋อโดนมาเตอร์กัน
ไหวดิไหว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 
มาไปโดนเฮดบัตร่วง
ไหวไหวอุ้ย ได้ โอ้โห คือมีโปเกมอนเพศหญิงสองตัวเลย ว้าว
แค่สเป็นโปเกมอน
ได้เพศได้เพศหญิงสองตัวครับผมตอนนี้โอ้สวยเลยครับวิ่งไปคิวเลย
ไม่อัพไว้เฮ้ย
เอ้านอนนอนเถอะนอนเถอะไปไป
โกลาต้าไม่ใช่ลาต้าโกลาต้าให้พี่น้อยถ้าเป็นโกลาต้าไอ้ถ้าเป็นลาต้า
วิ่งไปนอน อืม วิ่งไปนอนวู้ไปเลย มุ่งสู่วันพีชวู
เดี๋ย้วไม่เกี่ยว
ฮัลโหล
เราต้องไปหาโปเกมอนในตำนานที่ชื่อว่า
ได้ครับผม
เกมเมอร์โกดเอาไม่ใช่
แน่นอนผมเป็นโปเกมอนตำนานอยู่แล้ว
Legendary โปเกมอน
Legendary ใช่ เฮ้ย อาเดเกโดฮูเวโด อาคุราคุเดตึงตึงอ่ะมันมันพีท
ไม่เอาเพราะเกินเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ดี
อะไร นั่นมันพีทโดดีโดย I wanna be the be my friend
โอ้ยเชี่ยเทรนเนอร์สี่ห้าใครไปสู้มันได้เนี่ย
we are โอ้มาทำไมวะน่ะเฮ้ยเทรนเนอร์มาทำไมเรื่องนั้นอ่ะฉันไม่ต้องการอ่ะ เกินไปทันทีอ่ะ เกินไปนะนาย ฉันว่านายเกิน
งู อยากเป็นงูย่างได้จัดให้
งูย่าง
อยากกินงูย่างไม่เกิดมา เดี๋ยวปิ้งให้สดๆร้อนๆ
เทรนเนอร์ เทรนเนอร์สี่สิบห้านายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เกลทอส coming for me bro
เย่ เกดดอทไปก่อนเลย พักก่อนพักก่อน
เกือบเกือบเกือบครับผมเป็นกระดอสนะครับ
เพลงผมวิบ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 เลยสวัสดีนายสู้หน่อยยี่สิบเอ็ดโอเคไปลุย สต้นโบเพลงผมวับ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  เพลงผมหืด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 
เรา
โอเค ปึ๊บปึ๊บอะไรเป็นไรแค่ไกลล่างแค่นั้นเอง easy easy ไม่ยากหรอกโอเค
โอ้มองในน้ำชัดด้วยว่ะ
ดีแล้ว ดีแล้วมองนำชัดก็ดีแล้ว แม่ดีกว่าไม่ชัดโอเคผมก็น่าจะ part นี้น่าจะไม่ได้ไม่ได้กายร่างแต่ไม่เป็นไรผมจับได้แล้วผมก็โอเค part นี้ก็เวลอีกหน่อยแล้วกัน
แนะนำว่า ตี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 ลัตต้าตีลัตต้าได้ว่าสูง
อืม
หาลัตต้าตี ไปตามได้ตัวละสามร้อยพีอ่ะ
โอ้ได้ อืม ได้ฐานได้ฐานนี้ไหมได้ฐานโปเกมอนสวย มาแล้วตามมา
ไปตีมารู้มาอ่ะ
ใช่เอาเอาต้องเก็บไอ้ตัวนี้มันมีประโยชน์ดีนะ
สวัสดีโอตาจิ
มีประโยชน์ดีชอบอย่างงี้
โอตาจิ
หมดแล้วท่าหมด
เป็นจัดไป
ชิวเรียบร้อย ไปครับผม ปึ๊บปึ๊บ
ท่านนี้น่าจะอัพได้ทั้งสองตัวเลยฮะอีวอฟสองตัวเลย
ดีดีดี นี่นี่ก็ <coughs> เอาคอยคิงก่อนคอยคิงมันเวลขึ้นมาหน่อย
ว่าจะ ว่าจะเอามากาจาโมด้วย
ชึบ
เป็นอาชโม
ไปลุย
เป็นบาจาโม เมกาบาชโม
บอจมู อยากเป็นเมกาเขา
แล้วเราก็จะไปหาหินเมกา
อยากเป็นเมกาจังเลยอะ แต่ก็ต้องรอ รอเจ้าตัวเมกาออกมาแล้วก็เก็บมัน เก็บเก็บแล้วเก็บเลย
ลิซาดอนมันรู้สึกชอบบินอยู่ทุ่งหญ้าเพลนอะแถวนี้แหละแต่
อืมแต่มันโอ้โห
ยังไม่เกิด
ไม่มีคำว่าบินมาเลย
ไม่เจอเลย
อืม
เฟกเอาอ่ะเฟกเอาแท้พี่ไม่ได้ผล
ลิซาดอนแบบลิซาดอนแบบไหนโหดกว่ากันน่ะ มีสองมีสองแล้วเนี่ย
หืม อืมมันมันต่างกันคือมันคนละ
อืม
สายไงคือถ้าเป็น X คือมันจะเป็น มังกรแล้วก็ไฟแต่ถ้าเป็น
อืม
Y คือมันเป็นไฟบิน
อืม
เป็น Y อะ
เอาอะไรดีวะเนี่ย <laughs> คิดหนัก
ต้องดูว่าจะเอาเป็นแบบมังกรหรือแบบบินธรรมดาถ้าแบบแบบมังกรมันเท่ไง
อืม อ๋อมังกรก็น่าจะดีเหมือนกัน
ถ้าความเท่ได้มังกรมันจะเท่มาก
เออ มังกร ข้าชอบเจ้านะมังกร
ในข่าลิสดอนเอ็ก
ลิซาดอนเอ็ก ลิซาดอนเอ็ก เฮ้ยจุ๊บ ลิซาดอนเอ็กมา
วิวัฒนาการร่างเมกา
ตุ่มเรียบร้อย
แต่ไม่ใช่อะไรที่ง่ายเลย
อืม ไปครับผม ปึ๊บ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 
เวลยี่สิบแปด ครับเปลี่ยนเป็นพิงเลอร์โอเค
ไปเลยไป ปึ๊บจุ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 ๊บ มีไหมเนี่ยตรงนี้มีตัวอะไรที่แบบน่าตีบ้าง เมลิฟไม่นะ เมลิฟเจ้าเจ้ายังไม่เทพพอ เราจะตีนายไม่ได้
ตามไปชมไปเดินเล่นดีกว่า
เราจะมาเดินเล่นชิลเลย ปึ๊บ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 โอ้โหปีตัวตีน้อยจัง
อืมไปหาโปเกมอนเฮ้ยหาโปเกมอนหินดีกว่า
ชืบชืบ อ่า หินโอ้โห <coughs> หาโปเกมอนหิน
นี่ไงตัวนี้ก็มีคนให้จับนะมันเบรเนี่ย
หืม
มันเบรลองดูดิไออีอีลาเนี่ย
ตัวไหนนะ อ่าทำไมคนให้จับอ่ะน่ะ
อืมเห็นมีในคอมเมนต์อะ
โอ้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงให้จับตัวเจ้าตัวนี้เนี่ย จึ๊บ
แต่มันคิดจะตายไหมเนี่ย
โอ
จิบก็อะไร
้ เจ้ารานน้อย
โอ้โหเดี๋ยวมันคลิกใส่เลยเหรอ
มันคิกโกสงสาร
โดดถีบสองตีนมีสิบตีนหรือสิบสองตีนเดี๋ยวเอาบาจมูถีบหน้า
เอาละเอาเรื่อง เอาเรื่อง ฮึบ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  พาชโม
โอเคน่าจะจับได้ละโอ้ยเดี๋ยวมันคลิกถีบสองตีนเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวโอตาจิมาตบหน้าเดี๋ยว
โถย นอน นอนตัวใหญ่
คว้างระเบิดไปแล้วอ๋อไม่ใช่คว้างโปเกบอลไปแล้ว
โอ้ยบอลสิไม่ใช่ระเบิดบ้าใจเย็น ระเบิดเลยเหรอปุ้ม
บึ้ม โอเคเดี๋ยวเขาไป trade กันก่อนเอ้าอะไรโอตาจิโอตาจิไว้สิบสี่
พอ โอตาจิมันห้าว
ดีดสองตีน ไป
อือ เรียบร้อย
โอเคทำเครื่อง trade ดีกว่าเพราะว่านี้รู้สึกว่าคนจะให้โจทย์กดจับ
เฮ้ยชุบ อืม
Google Assistant ไม่ได้พูดโอเค Google ฮัลโหล
วันนี้
มันเอออะ
เออสิรออะไรอ่ะ ปึ๊บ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 มาสู้กัน ฮึบจบตีโป้งเรียบร้อยหาย หายไปเลย
แปด
ฮึบปึ๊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 บ
สิบสอง
ไปวิ่งไป
สิบหก
รันตืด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 สวัสดีนาย
ยี่สิบ
โอเคไปเลย
โอ้
ฮึบโอเค
ใช้บล็อกไซส์ยี่สิบเอ็ดไม่พอฮะทำ trader ยังไม่ได้
โอเคไปลุยสุดตี สวย
ทำเครื่อง trade machine ในภาคนี้ภาคนี้ยังไม่ได้เสียดาย
โอเคไปเลย ฮึบ
มืดอีกแล้วไว
เออ ใช่ใช่ มืดมืดได้มืดดี
มืดเอามืดเอามืดไม่เกรงใจเลยสายตา
เป็นปกติละ เป็นปกติอยู่แล้วโอ้ยคิงเวลสิบหกแล้วโคตรเร็วเลย
เอ้าแล้วจับเวลอะไรวะ
จับเวลแปด เร็วจัดบอกเลย
ไม่ก็
เป็นไงเขาเรียกว่า แบบเดียว
เหนื่อย
แม่ง easy ด้วยมี อี พี สบายเลยโอ้ย <coughs> ยังชอบเลยไม่ต้องห่วง
บับเบิ้ลบีม
นี่แน่ ลิซาดอนจะว่าท้าลิซาดอนฆ่าอย่างนั้นเหรอนอนดีกว่า
บับบี้
เออ
พ่นน้ำไปพ่นน้ำ
ปิ้ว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 
ฟองสบู่
โอ้
โอ้
เอาเลยสู้มัน สู้มัน ได้เวลาไปนอนแล้วเด็กๆได้ไปนอนรอแล้วเด็กๆได้เวลานอนแล้วนอนแป๊บโอ้
ติดพิษไม่ แฟบฉันติดพิษ Sleep time
ชึบโอเคนอนรอ รอนานๆก็อาจจะบันทอนหัวใจ
เป็นเรื่องบังเอิญที่ เป็นประโยชน์
โอ้ย อย่างนี้ก็สวยแล้วสิ อุ้ย แล้วของแล้วเป็นของตัวเองได้ป่าวะ
อืม
ปุ้ง
น่าจะได้แหละของตัวเอง
อืมสบายเลยถ้าถ้าอย่างนี้ได้คือแบบ
ใช่
ปึ๊บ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  สวัสดี พวกนายโอ้เรามาแล้ว เฮ้ยชุบนี่ไง
ตามเข้าไป
มิวแทนเหรอ
อุ้ย
นี่โจมตีไปดิ โอ้ยทำอะไรฉันไม่ได้ไม่ได้ no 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 no
ตอนนี้ต้องการภูเขา
อืม
ฉันจะไปฟาร์มที่ภูเขา
ไปฟ้าภูเขา
โอตาจิ
ภูเขาอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
โอ้เซตจ่ามา
ตืดตืดตืด
เลสคิกไปดิ ไงล่ะ
ไปแล้วแล้วตืด
ไม่ทำอ่ะเลสคิกไปดิ
ตืดตืดตืด
ไม่โดน
ตืด
จัง
ตืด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 
ถีบสองตีนไป
อะไรอ่ะ ทำไมตรงนี้ ปุ๊บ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 
เลสคิก ซูจินิน อูไม่ซื้อฮันนี่
ตื
โอ้ตัวหายากทั้งนั้นเลย
โอเค ไปลุยพี่น้องพี่น้องครับลุย เดี๋ยวรอครับผม
หายากงั้นเลยเนี่ย
ไปลุย let's go let's go
มายูโรโดโอ้โห
ร้อย
อันนี้ซูบุมิ
ปึ๊บ
โคคูน
ลุย
เดี๋ยวเอาโคคูนมาทำไมเนี่ยเลี้ยงโคคูนทำไมเนี่ย
เออปั่น
เอาโคคูนมาสู้โอ้เป็นมันเทนเนอร์
เท่ไง
ยามเกียรติกันมาก
อืมเขาเรียกโหดโหดซ่าว่าพลัง
มีตัวแรงมาอีก
ตื้อตื้อตื้อ
บัตรุ
ตื้อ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 
ยิมลีเดอร์เชสปิน
ชิวดีสปอร์ต
เลสคิกไป
ชิวดีช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน โอ้โหโคโรโทก ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่มั้ง
อืม อืม
อิโตมารุ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรอลุ้นนั่งลุ้นดูครับผมตอนนี้ สู้เว้ย เอ้ยลุย ลุยลุยลุย
ตัวของเราเกราดอสมันสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวละครเราได้ด้วยนะ
เท่จืด
เพราะว่ามันพอใส่ปุ๊บจะได้เอฟเฟกต์ repel
ปิดคลิปปิดคลิปหน้ายิมเลยดีกว่าวันนี้เราก็ทำการจับคอยคิงแล้วก็ตียิมสักนิดหนึ่งนะวันนี้คือถ้าใครชอบก็กดไลค์กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำการพัฒนาไปเรื่อยครับนะ
ก็คือ
ก็อย่าลืมนะฮะใครสนใจอยากได้ปกคลิปหรืออ่าทำรูปต่างๆก็เพจนี้นะครับผมนะที่อยู่ใต้คลิปนะครับเกตเจอแบบคลิปมากครับนี่สวัสดีครับไปผม
เย้บ๊ายบาย
I come and go like a rah.
Round. They don't want the to be going on.